ไตรสารณคม พุทธังสรรังคายฉามิธางมังสรรังคายฉามิสังฆังสรรังคายฉามิทุติยามปิพุทธังสรรังคายฉามิทุติยามปิธางมังสรรังคายฉามิทุติยามปิสังฆังสรรังคายฉามิตติยามปิ พุทธังสรณังคาชามิตติยามปิทามัง,งสรณังคาชามิตติยามปิสังฆังสรณังคาชามิไตรสรณคม พุทธังสรนังคายฉามิธางมาสรนังคายฉามิสังฆังสรนังคายฉามิทุติยามปิพุทธังสรนังคายฉามิทุติยามปิธางมังสรนังคายฉามิทุติยามปิสังฆังสรนังคายฉามิตติยามปิ พุทธังสรณังคาชามิตติยมามปิธรรมัง,งสรณังคาชามิตติยมามปิสังฆังสรณังคาชามิไตรสรณคม พุทธังสระนังคายฉามิธางมังสระนังคายฉามิส nah ังฆังสระนังคายฉามิทุติยามปิพุทธังสระนังคายฉามิทุติยามปิธางมังสระนังคายฉามิทุติยามปิสังฆังสระนังคายฉามิตติยามปิ โทธังสรนังคาชามิตติยามปิธรรมัง,งสรนังคาชามิตติยามปิสังฆังสรนังคาชามีไตรสรณคม พุทธังสรรังคายฉามิธางมาสรรังคายฉามิสังฆังสรรังคายฉามิทุติยามปิโพยทางสรรังคายฉามิทุติยามปิธางมังสรรังคายฉามิทุติยามปิสังฆังสรรังคายฉามิตติยามปิ โพธังสรนังคาชามิตติยามปิธรรม,มสารนังคาชามิตติยามปิสังฆังสรนังคาชามีไตราสารณคม พุทธังสระนังคายฉามีธางมังสระนังคายฉามีสังฆังสระนังคายฉามีทุติยามปิพวยทางสระนังคายฉามีทุติยามปิธางมังสระนังคายฉามีทุติยามปิสังฆังสระนังคายฉามีตติยามปิ ພະອະທັງສະຣະນັງຂາຊາມຕຕິຍິທັມມັງສະຣาມີຕຕິຍິສັງຄສະຣาນັີ